สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องคดีอาชญากรรม จริงๆผมก็ไม่อยากพูดแล้วนะแต่ก็มีคนถามว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคดีอาชญากรรมเนี่ยนะฮะที่เป็นข่าวณปัจจุบันเนี่ย ตำรวจเนี่ย ยศพันตำรวจเอกเป็นผู้กำกับอ่ะ อยู่ที่ราชบุรีอ่ะ นะครับไปอุ้มฆ่าทอมอ่ะ เพราะว่าอิจฉา นะที่เด็กของตัวเองเนี่ยไปรักกับทอม นะแล้วก็มีการบอกว่า ผู้หญิงที่เอาไปเนี่ยไปหลอกเอาเงินจากผู้กำกับไปถึง4ล้านแล้วก็ไปเลี้ยงทอมจนเป็นที่มาของความแค้นไปจ้างเงิน2ล้านอะไรเงี้ยนะฮะจ้าง 200,000 แล้วก็มีทหารเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย นะครับมีลูกน้องของกำนันเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยมีนักร้องเข้าไปเป็นนกต่อเอาทอมไปแล้วก็มีภาพวงจรปิดอะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นข่าวแล้วสุดท้ายก็ไปขุดศพแล้วเจอ เป็นที่โจทย์ขานกันมากเลยแล้วก็พูดกัน Talk of the Town นะครับ เป็นสิ่งที่พูดกันในเมืองกันมากเลยว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น ทำไมคนระดับผู้กำกับทำแบบนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นนั่นคือในเชิงปรากฏการณ์ ข่าวแบบนี้ท่านผู้ชมดูที่ไหนก็ได้ นะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยต้นเหตุของมันคืออะไร กลยุทธ์ปัญหาต้นของปัญหามันคืออะไรนะครับต่างหากที่มาเกิดสิ่งเหล่านี้ นะครับเพราะมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องตำรวจ คนก็เลยสนใจ ทำไมคนสนใจเรื่องของตำรวจเพราะคนสถานการณ์ณปัจจุบันในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาประชาชนไม่ค่อยมีความรู้สึกที่ดีกับตำรวจเท่าไหร่นัก ถึงแม้ว่ามีการรัฐประหารมาก็จะมีความพยายามในการปฏิรูปตำรวจ แต่ก็ ท่านผู้ชมคิดว่าปฏิรูปได้ไหม พอเห็นตำรวจไปทำร้ายประชาชนฆ่าประชาชนไปสั่งการซึ่งตำรวจเขาบอกว่าเขาภาคเศษ บอกว่าเขาแค่ให้ไปสั่งสอนนะแต่สุดท้ายก็เป็นฆ่า ท่านผู้ชมเชื่อไหมอันนี้ท่านผู้ชมก็ต้องพิจารณาดูเขียนใต้คลิปเลยนะเชื่อไหม นะท่านผู้ชมคิดถึงเรื่องอะไร นะหนีพ้นไหมจะพูดถึงการปฏิรูปตำรวจเห็นไหมฮะกลับมาที่หลักเดิมนี่แหละ กลับมาที่เดิม อำเอ๋ยอำนาจไง ความมีอำนาจก็คิดว่าตัวเองทำได้คิดได้สั่งได้ทำได้ก็ผลที่ตามมาก็ผบ.ตร.ก็สั่งบอกว่า ขนาดใหญ่กว่าผู้กำกับยังต้องดำเนินการ จึงมีคำสั่งปลดออกและไล่ออกดำเนินคดีตามกฎหมายและตั้งกรรมการสอบสวนด้วย เป็นผู้กำกับแล้วนะฮะ เป็นผู้กำกับแล้ว คดีเริ่มต้นจากเรื่องของความหึงหวง นะอารมณ์ชั่ววูบเสียหน้าเพราะตัวเองมีตำแหน่งสูงเด็กถูกแย่งอะไรต่างๆเนี่ย ก็ที่เขาสารภาพก็คือ รับสารภาพก็คือว่าให้เอาไปสั่งสอน ผลที่ตามมาก็คือ ต้องมีการฆ่าทอม ทอมก็เป็นคนหน้าตาดีอายุ30กว่า ก็มีข่าวอยู่ว่า ผีทอมมาเข้าแม่อะไรประมาณนี้นะฮะมาเข้าแม่บอก มาฆ่าทำไมไปทำอะไรผิดต้องมาฆ่ากันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พ่อคนตายก็ไม่เชื่อว่าลูกจะไปเอาเงินมาถึงแม้ครอบครัวจะแยกกันอยู่มานานแล้วอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ ศพของลูกไอ้ลูกเนี่ยก็มาเข้าฝัน บอกว่าถูกฝังอยู่ขอให้ไปเอาออกจากที่ฝังหน่อย นะครับ แล้วก็ตำรวจก็ชันสูตรพลิกศพไปเจอตอนไปเจอศพเนี่ยก็เจอศพที่รีสอร์ท นะ จากนั้นก็ไปเจอว่า ท่อนล่างเนี่ยไม่ใส่กางเกง ก็ไปดูว่าข่มขืนหรือเปล่า แล้วก็ถูกฝังทั้งเป็นไหมอะไรเงี้ยก็เป็นคือขั้นตอนกระบวนการทางนิติเวช นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญของมันคือเรื่องของอำนาจฮะ หัวใจของมันคือเรื่องอำนาจ การใช้อำนาจ บรรลุแก่อำนาจ <coughs> นะครับจนเลยคำว่าพอดีไง เลยคำว่าพอดีแล้วก็ เรื่องของการปฏิรูปตำรวจมันสะท้อนให้เห็นอะไร สะท้อนให้เห็นว่าการปฏิรูปตำรวจมันได้ผลไหม หรือว่าเขากำลังทำอยู่เอาตำรวจไม่ดีออกไปเอาตำรวจดีๆเข้ามาเอ้าไปเจออะไรอีกการทุจริตตำรวจอีกเอ้าเขาก็จับนะเขาก็ดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ที่กระทำความผิด ก็น่าจะเป็นการปฏิรูปตำรวจแต่อีกทางหนึ่งประชาชนก็จะมองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่การปฏิรูปตำรวจนี่ นะมันไม่ได้ทำให้ประชาชนพึงพอใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ นะครับก็มองได้อีกมุมหนึ่ง แต่ข้อเท็จจริงล่ะคืออะไรกันแน่ ผมเรียนท่านผู้ชมก็ยังเรียนเหมือนเดิมนะ ผมไม่เคยเปลี่ยนหลัก หลักคือว่าการปฏิรูปประเทศจะเกิดขึ้นได้การปฏิรูปองค์กรอย่างกระทรวงทบวงกรมตำรวจกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงมหาดไทย อะไรในส่วนของกระบวนการยุติธรรมก็แล้วแต่ ผมยืนยันเหมือนเดิมว่าหลักของมันที่ตั้งทำที่โครงสร้างฮะ ถ้าเราไม่เริ่มต้นที่โครงสร้างการปกครองให้เสร็จ คุณจะไปปฏิรูปกระทรวงทบวงกรมใดๆไม่ได้เลย และผมยืนยันมาโดยตลอดจากวันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีมาแล้ว มันไม่ได้ โอกาสทองของชาติไทยมาถึงแล้วแต่ก็ไม่เป็นไร ก็มีความพยายามมีความมุ่งมั่นมีความเป้าหมายมียุทธศาสตร์ที่เหมือนกันแต่ยุทธวิธีที่ไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรก็ลองปรับดู ผมก็จะพูดอย่างเงี้ยแล้วก็ลองดูแล้วก็เผชิญสถานการณ์ดูแล้วก็ปรับใช้ดู ถ้าปรับใช้แล้วมันดีก็ดีปรับไม่ใช้ก็แล้วไปแค่นี้เองก็เริ่มทำในสิ่งที่อันใหม่ๆที่มันดี นะครับ ต้นเหตุของมันคือการปฏิรูปที่มันไม่สำเร็จ มันสะท้อนความปฏิรูปการปฏิรูปตำรวจที่การให้ยศให้ตำแหน่งเลิกพนักงานสอบสวนต่างๆเนี่ย มันไม่ใช่การปฏิรูปตำรวจ มันเป็นการพัฒนาองค์กรซึ่งไม่ประสบความสำเร็จด้วย ใช่ไหมฮะ นั่นหมายความว่า เลิกพนักงานสอบสวนและส่งผลทำให้คดีนี้ มันจะไม่เกิดไหมมันก็ไม่ใช่ จิตสำนึกมันจะทำให้ตำรวจเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหมมันก็ไม่ใช่ ประชาชนพึงพอใจในความเป็นตำรวจไหม มันก็ไม่ใช่อีกอะ ถามว่าตำรวจพึงพอใจในหน้าที่ของตนไหมไปปลดพนักงานสอบสวนออกทั้งหมด มันก็ไม่ใช่อีกเหมือนกันเห็นไหมพอมันไม่ใช่ปุ๊บ สะท้อนให้เห็นว่าการปฏิรูปตำรวจสำเร็จไหม ที่บอกว่าจะให้ยศให้ตำแหน่งให้อาวุธตำรวจเยอะๆตำรวจจะ ได้เป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ไง พอมันไม่ใช่เสร็จ มันก็จะเกิดตัวแปรในเรื่องการใช้อำนาจตามมา เรื่องรถตู้ไปแตะปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็เริ่มมีข่าวละมีทั้งตำรวจมีทั้งคนที่ไปอ้างเป็นทหารไปอ้างรชไปเก็บวินตู้บางที่เป็นล้านบางที่เป็นแสน ตามมาละ เห็นไหมฮะ เพราะกระบวนการ ต้นทางเนี่ยมันไม่เสร็จต้นน้ำมันไม่เสร็จคือปฏิรูปมันไม่เสร็จไอ้สิ่งเหล่านี้ก็เป็นตัวแปรนั่นเอง ผมพูดเสมอว่าสิ่งเหล่านี้มันคือปรากฏการณ์ที่เราเห็น นะครับเพราะต้นของมันคือปฏิรูปมันไม่เสร็จมันไม่ได้ถ้ามันได้เราจะเห็นสิ่งนี้น้อยมาก ประเด็นคือการปฏิรูปมันเริ่มต้นจากตรงไหนผมก็เรียนย้ำอยู่เสมอว่าการปฏิรูปสิ่งเหล่านี้มันต้องเริ่มต้นจากหนึ่งคณะรัฐมนตรีซึ่งมีหน้าต้องเป็นคณะรัฐมนตรีที่มาจากการปฏิรูป นะครับคนต้องเห็นการปฏิรูปคือมี2แนวทางกิ่งเรามี2แนวทางคือ1มาจากรัฐบาลปฏิรูปล้วนๆเลย2มาจากไหน มาจากการผสมของภาคประชาชนที่มาจากการปฏิรูปกับรัฐบาลทหารมาผสมกันนะอันใดอันหนึ่ง อันนี้ผมก็เปิดทางแล้ว ก็มันจะมี2แนวทางมันต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วก็เข้าสู่กระบวนการคือคนต้องยอมรับว่ามันจะเกิดการปฏิรูปก่อน ถ้าคนไม่ยอมรับ คุณจะปฏิรูปจนตาย มันก็ปฏิรูปไม่ได้ นะครับเมื่อเราจะรื้อบ้านหลังนี้คนในหมู่บ้านเขาไม่ยอมรับให้คุณไม่คุณสร้างอ่ะร้องเรียนลูกเดียวคุณมายกร้องเรียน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  คุณสร้างอะไรเสร็จผมก็อีรื้อ มันก็ไม่สำเร็จอ่ะ มันสำเร็จแป๊บเดียวมันก็เจ๊งอีกอ่ะ ใช่ไหมนั่นหมายความว่าวิธีการเนี่ย กุศโลบายเป็นส่วนสำคัญนะ สำคัญมาก ที่จะทำให้เกิดการปฏิรูปประเทศได้ เรื่องของตำรวจ ไปฆ่าทอม เป็นเพียงปรากฏการณ์เท่านั้น กุศโลบายสำคัญในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองเรียกว่ายุทธศิลป์ทำอย่างไรให้เกิดความเข้าใจว่าการปฏิรูปประเทศจะเกิดขึ้นและต้องกระจายเป็น ภูมิภาค ตำบลหมู่บ้านอำเภอให้ได้แต่ไปใช้เรื่องของศูนย์อะไรฮะ ศูนย์ดำรงธรรมไปทำนั้นไม่ใช่คนละเรื่องนั่นศูนย์ร้องเรียน คนละเรื่องไม่ถึง มันมีอย่างอื่น วิธีอื่นแต่มันต้องเริ่มจากโครงสร้างตรงนี้ก่อนถ้าโครงสร้างนี้ไม่ทำผมก็ยังไม่พูด มัน <laughs> ต้องทำจากโครงสร้างเหล่านี้ก่อนไง ถ้าบอกว่ารัฐบาลไม่ผมก็ยังไม่พูดผมก็มันพูดไปมันก็เสียของ นะมันก็จะเสียหาย ควรทำตามขั้นตอน นะทีนี้สิ่งที่จะทำเหล่านี้เนี่ย ผมว่าคนที่มีอำนาจเขามีความพยายามนะผมก็เห็นความพยายามอะ และความพยายามนั้นมันก็ไม่สำเร็จเพราะผมรู้ไง ว่ามันยากไง นะฮะถ้าไม่ตกผลึกทางความคิดจนเป็นเกล็ดแล้วเนี่ย คุณจะไม่สามารถมองเห็นการปฏิรูปได้เลย คุณไม่เข้าใจอดีต คุณจะมองไม่เห็นปัจจุบันและคุณจะไปอนาคตไม่ได้ นี่คือหลักการเมืองที่มัน ลึกซึ้ง ก็จะวนอยู่ที่เดิมก็จะทำในสิ่งที่เห็น จะทำโครงสร้างในสิ่งที่เห็น แต่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรมาก่อน เมื่อก่อนผมก็ไม่เคยให้ความสำคัญนะพอไปเรียนผมรู้โอ้โหมันไม่ใช่ ต้องตกผลึกกับมันนะโอเคประวัติศาสตร์อาจจะไม่ 100% แต่คุณต้องเข้าใจผลึกกับมันว่ามันผลึกของมันคืออะไรเกล็ดของมันคืออะไรปรากฏการณ์มันอาจจะไม่ชัดเพราะมันเปลี่ยนแปลงในแต่ตามคนเขียนแต่สิ่งที่ตามมาคือเกล็ดของมันน่ะ นะเกล็ดของมันคืออะไรหัวใจของมันคืออะไรเหมือนการทำดุษฎีนิพนธ์ต้องเห็นหัวใจของมันได้หัวใจของมันแล้วเราก็เอาหัวใจของมันมา แล้วก็มาวาง แล้วมันจะเดินไปได้ นะครับ นักศึกษาที่เรียนปริญญาเอกเนี่ยจะรู้เลยว่าอ๋อเข้าใจสิ่งนี้นะครับจะเข้าใจสิ่งนี้ว่าเราทำอย่างนี้ต้องให้ได้ ต้องอ้างอิงมันให้ได้และเราต้องเห็นและทำให้คนอื่นเห็นด้วย เห็นเองก็ไม่ได้ต้องเขียนให้คนอื่นเห็นถ้าคนอื่นไม่เห็นมันก็ไม่สำเร็จไงนะอาจารย์ที่เขาจะให้ผ่านเขาก็ไม่ผ่านไงให้คุณก็แก้เรื่อยๆไงก็ไม่จบสักทีประมาณนี้ฮะก็มาเล่าสู่กันฟังนะฮะ ใครไม่เชื่อ เรื่องของฆ่าสาวทอม มันจะกลายเป็นเรื่องของการปฏิรูปที่ไม่สำเร็จ การปฏิรูปใช้อำนาจ การความพยายามที่จะเกิดการปฏิรูปแสดงให้เห็นว่ามีการเด็ดขาดกับทางตำรวจที่กระทำความผิด แต่ทุกคนประชาชนกลับคิดว่าการปฏิรูปไม่สำเร็จต่างหาก <laughs> แปลกดีเหมือนกันนะ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ เปลี่ยนพื้นดินไทย ให้กลายเป็นสีทองสิ่งที่เคยหวัง ก็คงได้สมปองนับจากวันนี้เหมือนได้มี ไฟส่องทาง
เราคงมีใคร ที่คอยมาแสนนานมาพาก้าวผ่าน ให้ไทยพ้นภัย ใครที่หวงแหนแผ่นดินของคนไทย นำไทยให้เป็นแดนศิวิไลของคนไทยตลอดกาล
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา เมื่อฟ้าวันใหม่ สดใสนวลผ่อง สาดแสงเรืองรอง ส่งมายังพื้นดิน หมู่มวลนกร่าเริงโผบิน ทำมาหากินทุกชีวิตบนพื้นดินมีความหวัง
มองบนท้องฟ้า ก็มีแต่แสงดาวสกาวงดงาม ในยามค่ำคืน เดินบนพื้นดิน ก็มีแต่ได้ยิน แต่คำว่ารัก รักกัน
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแผ่นดินสุดท้ายแดนศรีวิไล ประเทศไทย